โยหิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิ อะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัง วิญญูหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวน เวติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากา เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัง เวนโยเหติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากา ติโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโย หิติสวากขาโตภะคะวะ ธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัส โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตา เว ติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากา ติโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัส โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสวากขาโตภะคะวะ ธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจ ทิตาโพเวนโยหิ ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะ โต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัต เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคา ปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวก สังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัต ถะ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ครบสามรอบ ครบสาม ประทักษิณสามรอบครบแล้ว พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ได้มาถึงตรงหน้า พระมหาธาตุเจนครอนุสรณ์สาธุชน เราจะว่า คำนมัสการ พระธาตุ พระสงฆ์จะเป็นผู้นำ แล้วก็โยมก็ว่าไปพร้อมกันเลยนะ เสร็จแล้วจะได้ตั้งจิตอธิษฐาน วันทา มิภันเต เจติยังสัพพัง ฐาเนสุปฏิทิตังสา รี ริกธาตุมหาโพธิ ปังสักการังสั ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อความสุขความเจริญของตัวเอง และครอบครัวตั้งจิตปรารถนา เพื่อที่จะให้ ได้ ไปถึง พระพุทธเจ้าในอนาคตคือพระศรีรัตนตรัย จะเป็นยุคจะเป็นสมัยที่เจริญรุ่งเรือง แล้วก็เพื่อที่จะได้บุญได้กุศลให้เป็นผู้ได้สร้าง บารมีธรรมในการ มานมัสการพระมหาธาตุเจนคร อนุสรณ์สาธุชนประจำปี 2567 ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้บรรลุตามความปรารถนา ทุกประการด้วยเถิด แล้วก็ อธิษฐานแล้วก็ไปปักธูปเทียนไว้ตาม ที่รอบๆพระมหาธาตุหรือตามอัธยาศัย แล้วก็มารับน้ำประพรมพระพุทธมนต์ จากพระสงฆ์อยู่ตรงนี้
เจริญพรท่านพระอาจารย์ ก็ยังรออยู่นะ ก็เป็นชุดนี้อยู่ ยังไม่ได้กล่าวคำคารวะแต่อย่างใด ดังนั้นท่านที่กำลังเดินมา ก็เชิญรอได้เลย ส่วนตรงนี้เข้าที่ เป็นพื้นที่ถ่ายรูปก็ จะ ได้ ลองกันเนาะ คู่กันเนาะ ไป ดู ลงมา จากตัวเอง ก็ ใช้เสียงเรียกที่ได้ รับ แต่เช้าไป นะ ต่อไป ต่อพร้อมกันนะ ถ้าพร้อมแล้ว นะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่เราตั้ง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยกสังฆทานขึ้น กล่าวคำถวาย สุจิ
ต่อไป
ยก
รดน้ำน้ำมนต์
อาสวะ ขยาวหัง นิพพานังโหตุ ข้าแต่พระสงฆ์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ
สัมมา
nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ
แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จง
vijayo jayassu jayo.
ผู้เจริญ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ลูกหลานเจ้านี้
Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā.